ผมขอดูก่อนผมขอดู
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะให้ก่อนจะให้ถามก่อน
ก่อนจะให้
ถามไอ้ก่อน
เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดบดบดมึงมึงอย่าไอ้เหี้ยมึง
คือถ้าทุกคนไม่ฟังกูนะกูจะไล่ไปไปปลูกข้าวโพด
โอ้ ข้าวโพดไม่มี
ไปปลูกข้าวข้าวโพดครับใจเย็นผม
ข้าวโพดไหนข้าวโพดข้าวโพดไหน
ผมให้ทุกคน แล้วมึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวฮะ
อ้าวเอาใจพี่
พีเอ็กผมเข้าใจผมเข้าใจพีเอ็ก
อ้าว
ให้มันจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ
จับเจ้าผมทีก่อน้เออเออเออเอาแจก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 
เอ้ยอะไร
แจกแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้ารู้จักไอ้นี่
เออแจก ไอ้นี่แม่งจับดีชอบชอบ
ใครเนี่ยให้ใครให้สามรอบอ่ะสามรอบแมวนะสามรอบแมวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษถ้าหล่น
ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคใจเย็น
ก่อนก่อนแจกขอถามหน่อย ใคร ใครใครที่รู้จัก พี่โต่งบ้างพี่โต่ง
พี่โต่งพี่โต่งใครรู้จัก
อ่ะพี่โต่งพี่โต่งเปลี่ยนชื่อไปเลยในเฟซบุ๊กในเฟซบุ๊ก
ว่าว่า
ในเฟซบุ๊ก
ว่า
ว่าแบบพี่โต่งเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรครับผม
เฮ้ยมึงหลอกด่ากูเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันสุดติง
อ่ะเอาเลยเอาเลย
สุดโต่งว่าสุดติง
เอาไปเอาไปโอ้ยเฮ้ย
สุดโต่งมาสุดติง ผมก็บอกว่าไม่ต้องให้ผิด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 ครับผม
ทำไมพี่
เขาชื่อว่าสุดโต่งมันสุดตูดครับผม
ปกติเขาทำอะไรพี่
อะ
ทุกนี้เขาเล่นอะไร เล่นอะไร
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นตูด
อ้าว
เออ
อันนี้วันนี้ผมแจกจริงครับผม
เอาเลย แจกครับของแจกเยอะมาก
ผมเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ณตอนนี้นะครับผม
ทำไมพี่
รถเวสป้าตัวใหม่เข้ามาตัวใหม่นี่ใช้ระบบเป็นสี่จังหวะครับผม
สี่กว่าครับผม
ครับผมไม่เหนื่อยครับช่วยช่วยพูดหน่อย
แล้วไงพี่ ไม่มีอะไรมาก
แล้วตอนนี้พี
เป็นโฟที
เอ็กซ์ ที่ขี่มา
โอ้เมี่ยงใจเย็นเมี่ยง
ตอนนี้ครับโอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโฆษณา
โอ้โห ไม่ใช่ไฟดูดไอ้สัตว์ออกเลยเหี้ย
โอ้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยทำไมไปดูดหาย
ครับผม นี่ อ่าก็คือตอนณตอนนี้ปัจจุบันครับผม
ครับผม ว่า
อ่า New Vespa หรือว่าอ่า
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เวสป้ามันมันมาเยอะมากครับผม
แม้แต่ว่ามึงกับกูเลยพี่ยังขี่เลย
ฮะ ไอผมยืมเข้ามา
โอเคครับยืมเข้ามาทุกวันนี้ก็ขายอยู่ครับผม
ครับผมแต่ อ่า แล้วสำหรับคนที่ขี่ พี เอ็กซ์ มานี่คือผมสนับสนุนมาก ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่โอ้
แจกของแจกของไปของ
แจกของมานะ
ผมก็เลยอยากสนับสนุนคนที่ขี่ พี เอ็กซ์ นะครับผม
พี่ปอ
ครับผมถ้าเกิดว่าลูกติดหรือว่าอะไรก็เติมเยอะๆผสมเยอะๆ
พี่ปอหน้าเดิมไหมเนี่ย พี่เอาอย่างอื่นบ้างเถอะ
ผม เมื่อกี้คุณตอบสุดโต่งมันสุดตูดจัดไปเลยครับผม
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
ใครยังไม่ได้ยกมือมาใครยังไม่ได้ยกมือเข้ามาเลย
ขอบคุณมากครับ ไอ้แบมมึงหลายขวดนะ
ขอให้เดินเข้ามา
แล้วนึกเอาเอาไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปเลยไป
อันนี้ ครับผมกัน
อะไรอะไรมึงอะไร
โอ้
ไอ้เหี้ยยัง
โอ้ตะลุ <laughs> เอ้าเอ้าตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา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 น้องมา
สายงานเราคนคนล้มต้องทับ
เฮ้ย ด้านในไอ้เหี้ยมึงขับมึงขับดูคติมาไม่ใช่เหรอมึงผสมถังไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
อ้าว
เออ มึงขี่ดูกติกูรู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
สำหรับ สำหรับคนนี้ ผมรักมากเอ้าพี่เอากลับไปเลยเอาไปทิ้งด้วย
เดี๋ยว
ไม่มี <laughs> ผมล้อเล่นอย่าไปอย่าไปโกรธผมนะ
ล้อเล่น
ผมโยนเก่งไหมผมถามก่อนผมโยนเก่งไหมเอาเก่งเอาไป
ไม่โกรธวันนี้
เอาไปเก่ง
โอ้ยังไง
ผมขอขอบคุณนะครับน้ำมอครับน้ำมอริสแลมเบต้าที่สนับสนุนน้ำมันออโตรูฟ
เมื่อกี้ ออริสเบต้าไทยแลนด์
มึงยัดแม่ให้พูดก่อนไอ้สัส กูเหนื่อยเนี่ย แต่ขอขอบคุณนะน้ำมอมากครับผมคือทุกปีน้ำมอจะสนับสนุนน้ำมันออโตรูฟครับผมทุกปีเลยทำให้สำหรับคนที่สี่จังหวะเนี่ย อาจจะยังไม่
งอน
อ่ะใช่อาจจะยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่
งอน
limit
วันนี้เรามี limited edition นะครับ
โอ้เดี๋ยวผม ครับผมอ้าวอ้าวเอาเอาไปเลยโอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งใจดิ
หมดแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ไม่ใช่โอเคหมดรอบออโต้ลูป
น้ำมันเครื่อง อ๋อลุกไป
ไอ้พวกสองจังหวะกลับไปก่อน
กลับบ้านกลับไปกลับไปเจอครับเจอครับกลับไปกลับไป
กลับไปก่อน อ่านี่เอากลับไปด้วยขอบคุณมากครับปรบมือสำหรับอ่ากลุ่มสระบุรีสกูตเตอร์ครับที่เก็บไอ้บอลลังไปผมขอบคุณมากครับผม
กลับไป
ขอบคุณน้ำมอด้วยครับสำหรับออโต้ลูปครับผมทุกปีสนับสนุนสองจังหวะ
สองจังหวะและสี่จังหวะ
ครับผม
ที่ยังไม่สนับสนุน
ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
ต้นทำไมอ่ะ
รถเสียสตาร์ทติดเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เออฉันมันเครื่องดีๆดิ
แล้วไงอ่ะ
ใช้แค่เครื่องฟิสตาร์ทติดง่าย <laughs> โอเคครับผม อันนี้พี่พี่โตกพี่โตกจะเอาอะไรต่อ
เดี๋ยวก่อนขอโค้กแล้วกันโค้กโค้กโค้ก
อ่ะ อ่ะ
โค้กอะไรพี่ดูโค้ก
ใครปิดไฟใครปิดไฟ
หายแล้วเฮ้ย ดู
โอเคขอโทษครับ
ดูก่อนพี่โค้กอะไรพี่
โคกมวย
โอ้ยมารับเลย
<laughs> เอาโคกแข็งป่วยอะไรโคกแข็ง เอนิดนึงคือแค่เล็บเอาแค่เล็บ
นิดนึงนิดนึง เดี๋ยววันนี้เรามีแค่ limited edition มาแค่สิบ
โอเคอันนี้มีมีกี่กระป๋องครับ
สิบกระป๋อง
สิบกระป๋อง
สิบกระป๋อง ดูดูตรงนี้เขียนว่า
โอ้ย
พี เอ็กซ์ Club
ตัวนี้ครับเขียนว่า พี เอ็กซ์ ครับ เท่มาก
แล้วไงพี่
แล้วทำไงผมแจกสิครับ
แจกดิโห
เอ้า
จะบ้าไงแกเก็บไว้ทำไมอ่ะ
โถ โถ
นี่จะโทษทำไมอ่ะ
อันนี้เรามีกี่กระป๋องนะ
สิบกระป๋องครับผม
มีสิบกระป๋อง
ครับผม
ตัวนี้ผมขอร้องนะครับ ได้ไปอย่าเอาไปอย่าเอาไปดื่มนะครับผมอย่าเอาไปกินนะครับ
แล้วไงพี่
เพราะว่าข้างในไม่มีเป็นกระป๋องเปล่า <laughs> พี่โตกให้โคตรแสบเลย
ไม่ สกินอย่างเดียว
เออมีครับมีมี
โอ
มี
้
มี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 ผมอำเล่น
เอามาดิเอามานี่มานี่
อ่ะอันนี้พี่พี่โตจะแจกยังไงครับพี่บอกแล้ว
เล่นเกมอะไรดี
อ่ะเอาเล่นเล่นเกมไง
เดี๋ยววันนี้ น้องกวาง